Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Special Force นะครับ กับปืนที่มีชื่อว่า DARGUNOV Gen ทู สีดำนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นด่าน Single Sniper กัน ถามว่าทำไมช่วงนี้ เออทำไมคลิปไม่ค่อยลง อ๋อ ผมติดโปรเจกต์ที่โรงเรียนนะครับ อาจจะไม่มีเวลาทำ แต่ก็ดองคลิปไปเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ตัด <laughs> เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่า กดว่าหลังเมื่อกี้มันมันเหมือนว่าหลุดไป
ไม่ค่อยลงคลิป
ไม่ที่แล้วเนี่ย โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย หน้าหลังเลย ว่าอยู่ ไม่ตายด้วย เอามือครับ
Special point.
อืม เอ้า อื้อหือ กูก็ช้า บอกเราโคตรเกลียด DARGUNOV Gen ทู แต่ต้องหาอะไรสวยหน่อย อันนี้เอารู้สึกว่าบอกเขาร้อยกว่าบาทมั้งครับ จับจองก็ได้ อ้าวเหี้ย จับจองก็ได้ครับปืนนี้ ผมบอกว่าดีเลย ยิงสไนง่ายมาก แต่ผมไม่ได้ได้เล่นสไนเนี่ย เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว อ๋อ คือปิงไหมเนี่ย สามสิบเหรอ ผมทราบ ไม่ทันเขาอะไรวะ ทำไมมันอึดกันจังเลยวะ ผมปิ้งเหรอ แม่ผมยิงตัวเปล่าไม่ตายเลยนัดเดียวอะเดี๋ยววะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ได้เรื่องของกูเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งวางว่าดีๆนะ อื้อหือ กูเล็งไปไหนของกูวะเนี่ย มันยิงง่ายมากนะ เมื่อกี้วอร์มเราก็เล่นดีๆไม่ใช่เหรอ ทำไมคิดว่ากูรั่วจังวะ เรื่องไหนกูเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้เล่นดีๆไปบอลไปตาเดียว เอาเฮียอะไรเนี่ยเอ้า ของกูเนี่ย เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหยิงไม่โดน อะไรของกูเนี่ย อ๋อตาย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  โอ้โหเหี้ยชายความรู้สึกโอ้โหตาย อืม หัวเราะนะหัวเราะแล้วนะ อะไรวะทำไมมันยิงไม่โดน แบบ
Special point.
เมื่อกี้ก่อนที่จะวันที่จะมากูวอร์มไปตาหนึ่ง
Special point.
เหี้ยยิงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะยิงเหี้ยอะไรกำแพง โอ้โหตายตาย อืม เหี้ยไหนอะยิงจากไหนอะเอ้ย แล้วมันตายได้ไงอะ โอ้โหไอ้สัตว์โสนทีเดียวกูหงายเลย เฮ้ยเหี้ย แต่มาก่อนครับ ตายคู่ เฮ้ยแล้วก็ ก่อนวอลผมผมยิงได้เยอะมากเลยนะ พอดูวอลผมเล่นอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหเหี้ยตัวนู้นยิงตัวนี้ยิง แต่แม่งหันมาทางกูสองตัวเลย โอ้โหเหี้ย ทำให้ผมไม่ดีเลยวันเนี้ย เกิดเขาตอนที่เขาแล้วเราเกิดเสียเปรียบมากอ่ะ
Special point.
อึดจังวะ พี่ตัวเปล่าสองนัดตาย อาการไหนวะอุ๊ย หลังก็มีเร็ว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 ใส่กระสุนเร็ว ตายครับ กูโดนลูดิก มันเป็นอะไรวะหลุดบ่อยมาก มีคนขอสไนไปครับก็ก็ได้ผมมีอยู่ผมเคยซื้อมารอบหนึ่งแล้วผมก็ขายทิ้งไป สไนไปสีแดงเห็นมีคนขอมานะครับ โอ้ตัวท้ายเนี่ย แค่เอาไว้คลิปเอ้ยเดี๋ยวว่าต่อยเกมหนึ่ง งั้นขออีกเกมนึงนะครับเพราะว่ามันน้อย ตั้งสมาธิ จริงๆไม่ค่อยโดนอ่ะจริงเมื่อกี้ผมขออีกตามแล้วกันนะคาใจ ใช่ป่ะ โอ้โหยิงไม่โดน พี่อะไรวะเนี่ย พูดหลังกล่องแล้วไม่เล่นด้วยละอุ้ย อืมหมูตัวเปล่าที่อะไรสองนัดไม่ตาย สองนัดตาย ถึกจังวะ โอ้ กูเงยเมาส์ทำไมมันโอ้ยตายตาย เงยตั้งสูงที่หายเลย คือมองผมเป็นเป็นผมแน่ๆเลยแต่คนนะ แบบเล็งยิงยิงไว้ก่อนอ่ะคือไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ลั่นไว้ก่อนอ่ะ ผมไม่มีเซนตรงนั้นไง
Special point.
โอ้โหเลือกยิงจ้ามาได้ไงเนี่ย เอายิงก่อน โอ้ยหลังเข้าอีก เหมือนอะไรวะ เฮ้ยไม่ใช่ละ หัวแตก แต่วันนี้แม่งเสียงเบาจริง เดสมอลเล่ เฮ้ย ยิงกูได้ไงอ่ะยังไม่เห็นตัวมันเลย
Double kill.
เข้าแล้ว โอ้โหเหี้ย เล็งอีกทางไปอีกทาง ต้องแย่งกันเอาไป ไปตุ้นคอยตุ้น ดักยิงแม่งกันแล้ว ไม่ตายเฉย มันคอมจะมีได้ไง
Headshot. Double kill.
โอ้โหปาดหนองปาดหนอง แล้วมาเสือก เอือ เสือกเขายิงเราไปเสือกไหมดูอยู่ระหว่างกลางเขาเขายิงเขายิงเหลือห้าสิบแล้วยิงแม่งเทียตัวเลย
Headshot.
นึกว่านึกว่านึกว่าเขายิงตัวหนึ่งถ้าที่ไหนได้ยิงเราเนี่ย
Double kill.
แม่งโกงนะอะไรผมว่าทางนี้โกงมากเลยนะ ถ้าเจอคนเซียนอะไอ้เหี้ยหงายท้องไปละ มันยิงง่ายมากเลยอะ โอ้โหยิงตัวเปล่าแล้วเตรียมไม่ตายเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทั้งที่เขาไม่ได้ใส่อะไร เฮ้ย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 คุณไม่ยิงโอ้โหยิงกูก่อนเลย เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตาย โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มหมวกไม่ตาย โอ้โหสุดยอดมันถึกจังวะ มันน่าจะโดนหัวเมื่อกี้นะแต่มันไม่โดน แกไอสัตว์ยิงยิงกู เฮ้ย ตีเราก็ไม่สนใจครับก็ยิงไป ใครยิงวะ นั่นแบบทางเลย กูโดนหลุดตลอดเลยเวลาจะยิงใครอ่ะ เขายิงกันอยู่กูไปโดนหลุดต่อหน้าเขาก็เรียบร้อยดีครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว หลังกูมีครับกูรู้แล้ว เหี้ยปืนหมดที่ผ่านแล้ว อีกสองคิวที่ผ่านแล้ว เก็บคนที่เก็บคนนี้เก็บคนนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัว เหี้ยเนี่ย
Special points.
โอ้โหเกือบไม่ทัน ว้าวม้วนม้วนงูเลย แต่ผมว่าสไนมันเก่งจริงนะมันโหดอ่ะ แล้วหาเอ้ยโหเปิดเปิดกินเลย แต่ต้องหาลายยิงหน่อยลายสวยๆหน่อยว่าแจ่มเลยนะเนี่ยมันโกง โกงมากอ่ะ โอเคก็ไว้แค่นี้ครับก็ผมใกล้จะสามดาวฟ้าแล้ว โอเคเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย